ไอสัตว์ร้อยไอ้เหี้ย แม่งจะลุมแต่กูไอ้เหี้ย ล่วงอีกหนึ่ง ล่วงอีกสอง ล่วงอีกสามว่าละดักไม่ได้เก่งอันนี้อีกหนึ่งไก่เหรอไก่เหรอ ล่วง เฮ้ยอันนี้ถึกเกินไปเปล่า เอช เอฟ เค อะไรเนี่ยไปละเหี้ย
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said.
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมเด็กๆน้องๆหนูปู่ย่าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลายทุกคนนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับอ่าเซิร์ฟเวอร์ Copterz นะก็ หรือ Copter C วะเออน่าจะน่าจะ Copter C นะก็โอเคก็เกิดมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็เข้ามาแล้วก็มารับของเลยอันนี้น่าเป็นของฟรีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมัน เนี่ยของฟรีรับรับรับได้เรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวทิ้งก่อนแล้วกันคือระดับผมจะเซตฟรีมันไม่จำเป็นไง ส่วนนี้ก็จะเป็นของชดเชยนะก็จะได้เป็นเซตอะไรวะ เดี๋ยวมาดูป้ายโปรแป๊บ น่าเป็นเซตโปรเก่านะครับอันนี้ก็เป็นป้ายโปรโมชั่นใหม่นะสำหรับใครที่ไม่รู้นะก็มีประมาณนี้เลยนะ เติมไอ้ครบเงินเติมเงินครบสามร้อยก็จะได้ยศพรีเมียม ห้าร้อยได้ยศ rainbow หนึ่งพันได้เทปทูเติมเงินห้าร้อยขึ้นไปคูณสาม เติมเงิน หนึ่งพัน บาทรับคูณสี่ติดต่อ Facebook ราชพล ยากูอะไรนะอ่านไม่ออกโอเคก็เติมสามร้อยขึ้นไปก็ ก็คือเติมสะสมคือมึงน่าเออเออไม่ใช่ไม่ใช่เติมเติมสามร้อยขึ้นไปก็ได้เลยนะสมมุติว่าเติม เติมห้าร้อยเนี่ยมึงก็ได้อันนี้ด้วยโอเคนะแถมได้โปรโมชั่น เอ็กซ์ สามอีกโอเค อันนี้ก็เป็นอ่ะทับแคนนะผม ก็สำหรับคำสั่งสร้างแคนเนาะอันนี้สำหรับนะ คือหลักๆผมผมยังไม่เล่นนะครับเซตนี้ก็คือแบบ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย คลังตลาดผู้เล่นใหม่ก็คือตรงนี้น่าจะเป็นแบบขายของตลาดโลกนะครับ คือคนเขาก็ยังไม่วางขายกันอันนี้คืออะไร เอ ที เอ็ม แลกเปลี่ยนเงินธนาคารสามารถในเกมได้ อ๋อเงินนี่ก็คือน่าจะสามารถมา แลกของพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ผมมี จี ซี อยู่สองหมื่นตรงนี้ อ่ะ นี่แลกแลกโกคูอันนี้น่าจะหัวบั๊กเนี่ยอ๋อไม่ใช่บวกเลื่อนนะครับผมจากสี่ห้ามา สิบเจ็ดนะ อันนี้ก็มีอัปเดตแล้วก็จะมีหลักๆประมาณนี้นะก็คือวันนี้อ่ะ ผมจะมายิงโดยเฉพาะนะอืมก็ไม่ได้ดัก แบบอะไรมากหรอกก็คือแบบ ส่วนตัวผมผมชอบยิงอะไรไง คือผมแล้วก็หากล่องอะไรตั้งนะนะแล้วพอแบบจะเอาป้ายเฮ้ยอันนี้กล่องเหรอไอ้เหี้ยกล่องตัวเองไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเคของแอดมินก็จะให้ผมมาประมาณนี้นะเดี๋ยวนึง อันนี้ก็คือของของเมื่อกี้นะมันไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวขอดูป้ายโปรโมชั่นก่อนละกัน มันมีอะไรบ้างนะ อ๋อไอ้เหี้ยป้ายตรงนี้โอ้โหกูหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย อันนี้ห้าสิบ ไอเซตโกคูขาวร้อยห้าสิบอันนี้ปืนแหละปืนพันเฮ้ยเยดโดปืนพันเลยเหรอ อันนี้ดาบลาเซอร์น่าจะตายตรงนะเพราะว่ามันมีอันเดียว อืมเดี๋ยวผมเอาห้าสิบไปเล่นก่อนแล้วกันนะ คือถ้าเจอแบบคนแบบโดนลุมอะไรนี่ก็คือ ก็คืออันนี้น่าจะเป็นร้อยห้าสิบโอเคอันนี้ห้าสิบ อันนี้เซตเซตทองทองอันนั้น ดาบลาเซอร์ หากตายแล้วแอดมินจะไม่รับ หากตายแล้วอ๋อน่าจะตายไม่ตกนะครับ น่าน่าน่าจะตายไม่ตก สำหรับผมนะ นิโตฮันโกคู อันนี้บอกสองร้อย โอเคแล้วก็จะลงเซฟหนึ่งกันนะครับก็ก็ลงเซฟหนึ่งกัน โอเคสถานะตัวละครก็ประมาณนี้เนาะ อืมก็ ยาโลแม็กน่าจะแม็กสองเพราะว่ามันเป็นซอง นะ คนก็ถือว่าเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็สิบสามคนนะ อุ้ย เจ็ดแบกไปยิงกันไหนวะ ตายหนึ่ง ไม่ได้เก่งกว่าเลยเลย ตายอีกหนึ่ง What the fuck ไอ้บิ๊กแม่งโหดเกิน ยิงเนี่ยได้ซองซองโกคูด้วย เย็ดโด ถ้าเสียงในเกมแรงไปก็ขอโทษด้วยนะก็คือ โอ้โห คนโทรมาแป๊บนึงนะครับผม โอเคมาละ อันนี้น่าจะไม่โหดนะไอตัวเนี้ย โอ้เข้าแต่เซฟอะไอเนี้ย มาดิ โอ้โหเข้าแต่เซฟอะอะไรอะ มาดิ จะล่วงดิจะล่วงดิเออสวยสวยสวยน้องสวยสวย โอ้จะเข้าแต่เซฟอะไอซุงโกฮังอะไรเนี่ยน่ะ เดินลุมเนี่ยเลยกูเฮีย โอ้เข้าแต่เซฟโอ้ไปละเอาเอาเอา ไอ้เฮียเฮียเกือบตายสัตว์ ไอ้เฮียนี่ตาย มันต้องมีแบบเอ็กเรย์อะไรด้วยนะครับก็คือแบบจะได้เอ้ยนี่ไง จะตายจะตายจะตาย ตายตายล่วง ว่ะเอ้ยเอ้ยอ่อนว่ะไม่ได้ไม่เก่งเลยไอ้ตัวนี้น่ะจริงๆ ไปแล้วกู ไอ้ปืนอะไรปืนนี่เลยเจาะโคตรแรงอ่ะ เอช เอฟ เค น่ะ เอองงว่าแต่ฟักงง อันนี้มันก็เป็นช่องเก็บของนะครับผมอืม ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีเลยนะ อันนี้ซะเลยนะ ตายหนึ่ง ไปร้อยตายสอง ตายสาม เฮ้ย ตายอีกสี่ ตายอีกห้า What the fuck คนมันเลยมันโหดขนาดนี้วะ ตายห้าศพละแบบลงมาไม่แป๊บเดียว ทิ้งเลยละกันนะเซนไม่จำเป็นไง ก็คือใครเติมห้าสิบก็ ของเซิร์ฟนะ ตามมาดิสามสอง นี่ไงล่วง อุ้ยอุ้ย หมายัดแม่กับตายสัตว์ ไอ้นี่ไม่น่าเก่งนะ เดี๋ยวรอมันกะ เอาเอาเอามันเป็นไรอ่ะมันเป็นไรอ่ะเอาเอาเอาได้ช่องแคบเสร็จกูบอกเลย ไม่ได้เก่ง อู้อู้อู้ใครเป็นก็มาวะนี่ไอ้เหี้ย โอ้โห ตาย ไอ้บิ๊กแม่งโหดเกินไอ้นี่มาแต่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ไม่ได้ป่ะโอ้ห้าสิบเล่นเหมือนเซตพันเลยไอ้เนี่ย โอ้จะตายจะตาย โอ้ตายโอ้ คุยโอเคก็มาลงใหม่กันเลยโอ้ไม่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 ไหวเลยไอ้นั่นเล่นเล่นดักอย่างเดียวเลย อืม อยาก อยาก บวก จุงเบย โอ้โหต้องก็ต้องรอมัน ตอบอะนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งก็ไม่น่าจะมีใครสู้ผมได้อันอันนี้พูดจริง จริงๆมัน ก็คืออันอันนี้เดี๋ยวถ้ามาโม้อะไรอีกก็คือผม ในวงการอย่าติดตลกเอ้า อย่าติดตลกอะไร สุ่มตึกดีกว่าว่ะ แบบไม่ไม่ค่อยเจอพวกตึงๆเลยเนี่ยเจอแต่ตัวเนี่ยโอ้โห ไอสัตว์ร้อยไอ้เหี้ย แม่งจะลุมแต่กูไอ้เหี้ย ล่วงอีกหนึ่ง ล่วงอีกสอง ล่วงอีกสามว่าละดักไม่ได้เก่งอันนี้อีกหนึ่งไก่เหรอไก่เหรอ ล่วง เฮ้ยอันนี้ถึกเกินไปเปล่า เอช เอฟ เค อะไรเนี่ยไปละเหี้ยไปละจ้าเสียอย่างเยอะเลยโอ้ เย็ดแป้ งงไอ้พวกที่งงบอกเลยแบบใครเข้ามาก็เหมือนแบบเหมือนแบบติดกับอะ หนีหนีป่าอะไรนะเสือจระเข้อะไรแหละ หนีป่าเสือจระเข้อะไรไม่รู้ลืมละ ไอ้นี่ไม่ได้เก่งไง อี เอ็กซ์ อะไรน่ะโอ้มันคมไหมวะ อะไรอะไร ส่วนมากเขาเล่นดักดักกระสุนนะคือถ้าใครแบบ ถามถามอะไรผมได้นะว่า ผมมีสูตรวิธีแบบยิงยิงไก่แบบง่ายๆนะครับผม โอ้โหคนมันเยอะจังวะ เป็นรอยอ่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เน็ตเออล่วงมันเซ็ตอะไรวะ ฟาร์มเฮ้ยฟาร์มนี่ถือว่าดีนะ แนะนำให้ฟาร์มนะครับผม อือหือ คือมันจะทำยี่อะไร ทำยี่อะไรตาย มาดิเข้ามาดิโอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ได้เซตแล้วเราไม่กล้าเราไม่กล้าลงจะดักแต่เซฟอย่างเดียวเลยเอ้า มันแรงอย่างวะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาปืนพันไปตบดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวปืนพันตบ ห้องหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยห้องหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งมีไหมวะอ๋อ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสิบโก โกคู โอ้โห เออของอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรว่าจะตบมันไม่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 ตบละถือว่าแบบอ่อนให้เขาอย่างเงี้ย อันนี้โอเคเดี๋ยวรอคนนะครับโอเคมาละ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยยูโบโนวาที ห้องไหนเลื่อนกับ คือถามว่าพวกนี้มันโง่ไหมมันโง่นะดูดิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสิบโกคูแล้วบอกห้องไหนห้องไหนโง่โคตรโง่อะจริงๆ ขอลองขอลองเฮียมึง มาดิ มึงอย่าบอกว่าเซ็ตเซ็ตแจกเลยเป็นล่วง เฮ้ยโคตรง่ายอ่ะจริงๆ ไอ้นี่แบบโคตรง่ายนะ คือหรือว่าผมผมมันโหดที่สุดในเซิร์ฟ ไอ้เฮียนี่ตัวไก่ว่ะ อย่ามาเล่นนี่เลย คือเล่นหลังไม้ไอ้ไอ้นี่ด่าด่าด่าผมเป็นชุดนะไอ้เนี่ยจริงๆดูทรงมันก็ไม่น่าเก่งเลยหรอกแบบ ดูดิ โง่กระจอกเอาไม่ไม่ไม่ได้เก่งคุยเลยเลย เหมือนเหมือนที่เสียงภาคมันบอกอะไม่ได้เก่งคุยเลยเลยจริงๆกระจอกว่ะให้กูด่าหน่อยเถอะยิงหลังดิ มันไปไหนวะ ยิงดิยิงดิ เราต้องเล่นทางขวานะครับ เนี่ยนะแบบนี้น่ะ เอ้ามันทิ้งเคียอะไรเนี่ยโอ้โหกูเกือบตายเย็ดมาก โอ้มันทรงเอ๋อไอ้แค่เนี้ยกูจะตายเออสวย คือส่วนมากผมจะตายพวกเลยแบบเล่นเอ๋อๆนะ งงอยู่ ส่วนมากผมตายชอบตายพวกเอ๋อนะแต่คือมันถามว่ามันโหดไหมไม่ได้โหดหรอกผมติดเล่นไงถ้ามันเอ๋อผมจะติดเล่นไง คือถ้าใครแบบ อยากมายิงอะไรตอน stream ก็คือมึงต้องเล่นเอ๋ออะถ้าเล่นแบบโหดๆนี่คือแบบ ยังไงก็ตายอ่ะอืม โอเคเดี๋ยวก็ไปลง ดีกว่านะ ว่าแบบ จะแบบ เอาแบบสักพันลงไปยิงไหม หรือไม่อยากเอาดีกว่าเอาเซตเทียนี่ยิงก็พอ เซตนี้ก็ถือว่าสวยนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแบบเอ่อไฟล์น่าจะแบบ texture ไม่ติดนะครับ คือเอาจริงมันไม่มีใครไหวผมละ อันนี้สุ่มตุกสองคนนะ เดี๋ยวเดอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดอ ว้ามีเดล่วง ล่วง อันนี้อีกหนึ่งเลย เดินมาไหมน้อง มาดิ ให้สองโอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลัง อันนี้ไม่น่ารอดเนี่ย เฮ้ยห้าสิบโคตรโกงอ่ะ จริงๆล่วงหมด what the fuck เฮ้ย ไอ้บิ๊กไมล์อะไรไม่โหดเกิน โดดมาดิ โอ้โห ไอ้ไอ้เจ้านี้เล่นอะไรเนี่ย มันเล่น V V V S โอ้โห โคตรแรงอ่ะ โอ้โห แม่งช่วยกันเบิ้ลไอ้เหี้ย โอ้โห เล่นเป็นเซตพันเลย โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายนะ ปืนปืนมันแรงไง ไม่ใช่หรอก โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ